แสนหนึแล้วก็มาบวกใสนั้งลกแสนน้ำยางแสนเทียมเป็นแสนสี่ิบพได้จักห่อป่ะดิได้หกสิบห่อหกสิบห่อขายห่อเท่าไรเฮ้ยขายห่อหานพกเนยห่อหาพันเนีพเนยยังเดียจักห่อยังเดี๋ยจักห่อต่เลย กาบสบายดีสบายดีพอม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อระวังในแหลกต่างประเทศต้องห่นเนาะเอาพี่น้องเอ้มาผบมาพอกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิร์มชาแนลคือเก่าคือเดิมเห็นบ่าพี่น้องผมท่องท่องยาง่านาเมื่อกี้นี่โมเมนต์กว่ามาต่ใส่สมบูรณ์ไปจากพี่น้องอันคิงคองอันที่พ่นท้ายติดในโทรศัพท์เพื่อนน่ะแดงแดงขึ้นกันเลยผม,มน่ะนเนาะเอาพี่น้องไอวอาหยอกว่าผัดได้พอดีพ่นยาง่านาเพิ่นจะไปยูน่ามยู่ใน แม่น้องมวยก็พักพักหย่าอยู่พอดีเมื่อนี้พี่น้องลุงนัดเบ้ากันกับแม่น้องมวยมื่อวานนี่ว่าวสิมาอุดหนุนห่อสมน้องเพิ่อนอ่าเพิ่นเฮ็ดห่อสมขายมาฉันลุงก็เลยว่าโอ้ยกระสั่นเอาไว้ให้ซิมเด้อไปจักหอ่อสองหอ่อพี่นอ้องอ่าซื้อข้าวเหนียวมาพร้อมเด้พี่น้องเลยห่อสมหัวนี่มื่อนี้โอ้ยอย่าบอกได้ว่าขายดีเบิดแลบได้พิษกันแท้มื่อนี้พี่น้องเลยฮะเนาะมื่อนี้กับใบเวียนเข้ามากอะอ่าอันนี้เลยพี่น้องเลยอ่าพอดี นี่แหละพี่้องทางบ๊อบพัดเพิ่นกับไปนี่โอเคคุณพี่้องเลยหดพักจักจากอยู่โอ้ทางเม่นงมวยอีียังปลูกพักเมียงคือปลูกหอบเป็นเดหัวอันนี้แทะโดยสบายดีเด้อคุณ เหลือหมดลูกยังบ่เกระดูดขึ้นมอวานไม่นี่สว่านไม่อีกรอบนึงหมดพักอียังแน่พักอียังแน่นี่นะพักกุ๊กตุ้งนี่เลยพักกุ้งตุ้งเออผุนี่หน้อยพุนอีอาอีอายโยใส่เอ่ออีลาเขาไปทางไหนแหะโอ้สัญญากันไว้อยู่ได้มู่ว่านได้หอยสมนะโดยทั้งพี่เป็นได้ลูกเป็นยังไงสบายสบายดีเออเพิ่นบ่ค่อยสบายบ่ดูวันนี้อะไรจ้ะโดยเอ้า หามอะไอยู่บอกนายโอ้เก่งอยู่ตัวนี้นะอือคือมิดสมอลล์แหล้โมนี่เฮ้ยเป็นแังไดคืออันนี้เอโดยสบายดีบุกละเอานี่เด้ออ่าข้าวต้มขนมโอ้ยบ่บ่ไห่ดอกพี่น้องผู้เฒ่าอ่ะไห่คนดุคนมันอยู่พี่นางถวยงวยงวยอยู่พี่อนะเอะเอเนะด,ด,ดี๋ดยวสบายดีอาจจะเลือกเรียนมาบ่านาง ผู้ว่าเขาเห็นหงอลูกมียังก็เจ้าเห็นลุงเดี๋ยวเอาลุงนิบไม่นะดยอ่าโอเคอีลาเห็นลุงเห็นเห็นิสัยเห็นนิมม่งต้นหน้าทางเของเฮียนน่ะโอ้ลุงก็เห็นตัวคือการเต้นโดเต้นดงอยู่เอ้าวมุดครบบ่อะเอ้าอันนี้นมกับขนมนี่แหละด้ยขอบใจด้วยอ่าเนี่ยวถาม อ่าถามเนี่ยหอสมนะเบิด์ตเราบอกหอสมนะเบิดยังหอสมนะก่าก่ายังก่าอาจสิเบิดแล้วลุงเอ๋ยเพราะว่าขายดีไปแน่นบ่ดลนี่นะโอ้ยเพราะว่าทัมถามแม่ว่าแม่หอสมนะเบิด์ตแรกอะเบิดแล้วบอลลี่เพิ่นซื้อเพิ่นว่าบอลลี่ซื้อเบิด์ตโดยพดพ้อบอลลี่เนาะอ๋อสัญญาแล้วไม่ขัดแน่พิษกันแท้ลรมวยมันนี่นะโอ้ย ก็นึกว <Okay. S 1> ่าชิจงไว้ให้กันน้ำเว้ยมาอะไรแต่โรงเรียนกะลางถวยลางม่วงเออแม่เจ้าคดพักบ่นางอาบน้ำยังลูกอะยังไม่ได้มาโรงเรียนยังบริพักอะไรเอออ๋ออ๋อเพิ่นมาจะโดนลหรอเพิ่นมาจะโดนแล้วเพิ่นกระเมื่อแล้วเออมาจะโดนเติบแล้วโนเพื่นมากไผ่านแน่งเพิ่นมาก็เบาเงาเพิ่นมาก็เบาเงาโดยโอ้เจาะเจาะโอ้ย ขนมนี่ไปแบ่งปูกินน้ำในเดิม <Okay. S 1> อ่าขนมีอะไรก็ไปแบ่งปูน้ำโดยเพราะว่าลุงบรไปิไทยปูเอ่อเจ้ามือเลี่ยเอ่อสองสอง,สองมือเลยได้พี่น้องเลยเอา่าทางหมอยังหมอหักไม้เพิ่นเอาล่างแม่นางนะเผาแล้วได้เหย่ยซึ้งเลยบาดเอออากาศเย,ย็นๆน้ำมวยมันนี่น้ำมวยเนาะโดยอากาศเยน็นๆพี่น้องเลยโบโบ อ่าโม่้อดบนไดมันคำคำมาบัดอากาศเปลี่ยนโอ้หดไปหดมาเนี่ยใจน้อยน้ำไม่เกิดนี่ยสั้นสีกินนี่ท่า <c oughs> นี้ก็หดพักต่อนแรงเนาะ, <c oughs> ะได้กับได้เท่าไรเฮ้ยขายขายของมื้ยนี่ยังไม่นับได้เนี่ยฮะยังไม่ทันได้นับอยู่ยังขายรถบัสขายรถบรัสก่อนแล้วก็นับเบิ้องโดยเออใช้อีหล่าคือว่าเบื้องแรกชนะเบิ้อแล้วบ่แม่ยัง นี่นะแม่ตะว่าคือว่าจะบอว่าเบิร์ดเลตนะเออพิ่บอกไงจงไว้หายโยเด๋ยวจังหอให้เด๋ยวจังหง้ามเยหพื่อมันซ่บบอลเข้มบอลหได้ลูกมวยไผ่ขั้นไผ่ขั้นน้อหมวยน้อมวยขั้นอย่่นะบไดาเฮดโอ้ยังประกาศโซซีมือไว้ไงซะอ่าอ่ น้องเพิ่นยังอ่อบริสุทธิ์น้ำเออแต่บ่เบลอขายยมมื้อนี้ไปรับซื้อของมาขายอยู่บ่ไปลงทุนเท่าไหร่มื้อนี้มื้อนี้ลงทุนแบบส่งเสริ0เออ180,000ได้กำไรมาเท่าไหร่ยังไม่ทันได้นับอยู่เออเอาซื้อหมูนั่นซื้อหมูเดี๋ยวมาหนี้มาหนี้ก่อนอ่าซื้อหมูบ่เท่าไหร่เมื่อวานนี่ซื้อหมูบ่เท่าไหร่ก็ แต่อเป็ิันเจหอหกสิบหอหกสิบหอขายหอเทไรเฮ้ยหอหาอห่าพันเนหกพันเนื่อยังเดี๋ยวจ้าอยังเดี๋ยวจอต่อเลยอุ่มันจะเ่ยงโดยประมาณประมาณนี้ ว่าไงก็คืออ่าคันเต็มที่ก็ประมาณสิบหอ,อเออหกสิบหอคันสมมุว่าห่อละหาเนาะห่อละหากับสิบอ่าสิบหอกะหาสิบพี่น้องอ่าเศร้าหอกะอ,อ่าแสน,น,สนโอ้หลายตัย่างยั่ได้เอ้ย,ยอ้าวใส่นิปรถดุริลนิปรถเออหม,มายความว่าหกสิบหอนี่ก็อ่าประมาณอยู่ส,นนสามแสนเนาะสามแสนกัมีกำไรอยู่แสนกว่าคันว่าขายเบิร์ตในซิมในเชื่อมอยู่บ่ อย่าบอกได้ว่าแจกพีไปยังงองเมื่อไหร่เอ่มอโอ้อ่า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 อ่อมเพิ่มซิมมาด้วยด้วยไซด์เรียบร้อยแล้วบอนังกับทั้งศิล่กับทังสิระดโวยด้ยด้วยว่าไงก็ญาติมาเพิ่นบบชั้นโบท่านได้ขายพี่น้องก็ได้เฝ้าออกมาออกมาเพราะว่าแยงเพราะว่าลุงยันว่าแม่น้องมวยเพิ่น เลยวอกกันไหวเลยหมู่บ้านเพื่อนมาเพืน่นสีเอาไหว้ให้ลุงขายลุงน้ำแน่เพื่อนมาหมดวันลุงบนเขามาเมืนอนีย่เพืน่นสีโบ้ป่อยลุงเนาะลุงก็คิดได้ใจอยู่ก็เลยว่าเอ้าเรนเรนขามาหาเพื่อนพี่น้องเพราะว่าสิมาซื้ออ่าคอศพน้ำเพื่อนแน่พี่น้องเนาะแต่คืออ่าเดือยยี่ดอกเห็นป้าสบายดีเด้อมาพัดเด้ยายาอย่างพานแวบๆเมืบบบม่อกี้นี่นึก,กว่าคิงคอง วโดยมาซื้อหอสแล้วแม่ต้องมวยซิอกมอุดหนุนเพิ่นจักสิเป็นแนใดนี่แต่ลุงเสื้อรัด่าเข้มแน่ๆพี่น้องไงจงอยู่จงอยู่แ่กันลซ้ากลอ้วยาบาปน้องมวยเนาะยังไ่ทันได้กินมาเมลเนาะเคบบ่ะบลัขบลก็มลทเล่แล้วมนอูันถึงบ้า khăm nó luôn khăm vây nó khăm ngơi nì hà mung hà mung này nỗi cái khăm nè rồi mà than đây nì đấy rồi ngoài nhâm nào nó biến vây, ái cả biến ngoài nhâm nì cái đây, thưa oh si bơi dây xin mồi đang mồi nì tố si bơi dây xin đầm đầm bờ mồi xin mồi xin bờ rồi lùng chôn lại lùng mặc xin đây lùng nè mượn thằng đọc,อาทิตย์ nhỉ vây อ,อือดี้สะอาดได้ลุงมมอาบน้ำก็สะอาดคันคนสกรปรกนี่ต้องอาบได้อาบน้ำได้แต่ลุง <laughs> นี่ต้องต้องบ่อาบลุงเพราะว่าลุงสะอาดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคันตัวสะอาดตัวมันจะตัวสะอาดตัวไม่ต้องอาบก็ได้อ, <laughs> อีกล่ะไปมาพี่พี่น้องก็ไปที่นี่โอ้ลุงเฉยไปซิมเลยเนาะเบิงเดี๋ยวลุงสิซื้อเองเดีย๋ยวให้บ่ะพัดลอกเบิงใส่แล้วบ่ะพัดอยู่ใสนะ่อะไรปรพัดน่ะพัดเอ้ยมิดชมอ้อย ใสายัางเดนือจังห้อให้เดนือจังหออืมโดยสกิแบ,บบองสิบสองอันหกสิบพันกีบแน่นว่เอาตัวขายห่อเท่าไรเอาถามดีไหมอหพัจะได้เยโบอเอาเอาแบบให้มันมีกำไรเนย ค่ะพันหกพันสิบหอกับหกสิบการุณห์บบเบอร์รี่แน่เพิ่นซื้อหลายเพิ่นอุดหนมหลายเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาเพิ่นเอาจะคอเพิ่นเอาครีซาหอเพื่อนเอาซาหอเออเพิ่นเอาซาหอพัดพัดมาหนีเนี่ยน้องมาหนีเนี่ยมาเป็นหนูทดลองมาเม้นมวยมาพี่มาพี่มาพี่มาทางนี้มาทางนี้มามวยมาพี่ทางนี้มาหนูทดลองปะโดยมันเป็นหนูทดลองให้ลูกแน่ไหมมียาเพื่อจะไปเลยทั้งว่านี่เนี่ยใช่ทดลองหอชมนี่อ่ะโดยทดลองแก้ว แซ่บหรือแม่นแซ่บหรือเค็มหรือจางหรือจั้งในก็ตามแต่เออใช้มวยตัวบเป็นนูทะล่องมาเน่งครัาพี่ที่ถ้าเป็นคืนนูอยู่ได้เน้อควรให้กันมาแตะตันรักขวะใส่ลองมึงดูลองมึงดูแกะมึงดูฮะแกะมึงหรือลุงชื่อแล้วลุงชื่อแล้วหรือลุงายเงินเองแกะควบแซ่บหรือว่าแกะควบใหญ่เอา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 แบบว่าเอาแบบมีทรงมาตรฐานได้แบบว่ามันสิแบบได้หูยโยน ล่จะจิไปไซลูกจะบุย่านบ่ไปผู้เดียวแต่หม่อมแบงบ่แล้วแค่ห่อใหญ่ได้แค่ห่อเดีวยวนี่ได้ดดดพิเศษนะโดยโดยโดยเพราะว่ามาพัดเจอเออนี่แหละแบบนี้แหละลุงที่แบบลุงบอกน่อแบบนี้เลยนี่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 แหละแบบนี้แหละเออเ่าตรงห่อเนีน้อยไปตรงยิ่งใหญ่เป็นชุดของบ้านเขาอ,อันนี้ถือว่าพ่อกินพี่น้องพ่อกินตัวนี้พ่อกินแต่ตัวอื่นกับชีลูกิอีนหนึ่ง เป็นอะไรเป็นอะไรรสชาติโอ้ยอาไปกินนังเดียวไกินน้ำเดียวอีลาไปใส่นั้ำโดยเอาผ้าโบแบงใช่าะเอาออกมาสัตว์โชยสับเพลินโดยโดยแม่บ่มีแบงเลยมาเนี่เข้มนัวเข้มนัวหรือวยเนี่ยพอดีพราแบบพัดเป็นคนซียง่ายซีมตั้งแต่ตอนขั้นผุนวะเจ้าน่ะอ่ะหูยปั่นกยังกล้ามากอยู่เนาะเพราะว่าอันนี้ซุปเพื่อนนา ด้วยครับเมลวังด้ยเป็นคนเอือบแต่มาให้ทั้งนี้ซิมด้ยด้วยด้วยเดี๋ยววันทั้งนี้ก็บอกว่ามันจยกเค็มแล้วน้อยหนึ่งด้ยเปิดตาอ๋อบอกเปิดตาหน่อยคนจยกเค็มแล้ยน้อยหนึ่งว่ะตะกี้คนอ่ะใส่เกลือตืมแล้มาไปกับพ่อพ่อแบบด้ยมันจะเค็มแล้วแม่ด้วด้วยด้ยค่ะอืมกำลังจืดอีกน้อยหนึ่งพอดีเค็มด้วยเดี๋ยวเอากระอลาอันนี้ลูกเอื้อยอุซาบ่แม่ เรื่องรูเองุตสาแม่แต่ว่าเพิ่นก็อยากเอาเข้มๆหน่อยนึงอ้าวคั่นเป็นแล้วก็สิพอดีมันออกสมๆอ่ามังบางก็ต้องอันนี้แหละประมาณนี้เนาะอ่าเท่าไหร่เนาะพี่น้องเอ่อ72,000กีบแม่นว่า12ห่อ12ห่อ72,000ห่อละ6,000อือคั่นหา5,000เลยลุดว่าง่ายๆอือหมักหักลูกโดดบ่นะ จะลุงชิบะได้กินไหมนี่หรอกลุงชิบะอยากให้มันสมสมก่อนเ,นเป็นๆก่อน,นช่สมแม่รวมค่ะชมคนเดียวไม่ได้กินเป็นป่สมดได้บ่ได้เนาะอืออีฬามวยได้ซิมเลยบ่ะนี่พั<ค>นบบก,กินดิฟโดยพันโบกินดิฟกับไว้ให้น้องปิ้งเอาเอาไว้จักสองหอก็ได้เอาไว้สองหอก็ได้ลุงเอาให้เนอะเอาไว้เขาให้ดีเนาะพี่น้องให้บอกให้เอาไว้ก็ให้ดีเนาะให้ให้คอยเนาะคอยนาะได้ให้ได้ เอาองซี่เด้อเดี๋ยวดูสีนี่เบิงโดยอาจังซี่นี่ให้ให้น้องมวยโดยเออพี่น้องเบิงปลาพัดจะค้นกว่าปาพัดเจ้าน่ะอ้าวนี่เอาปลาพัดเนาะเอาเจ้าสามห่อพราเจ้ากินไปห่อหนึ่งแพงเนี่ยเมื่อกี้นี่แม่นมาเลยไดโดยเดือห้าห่อพี่น้องนี่ลุงเลยอาเมื่อชิมโดยจกสีหอดเฮือนอยู่ยังบ่หอดเฮือนหลายกลัวลุงว่ะได้เลยจะโมหอดเฮือนโดยแบ่งหน่ยเด้อเด้อห่อสมมาเด้อ อาไห้กลาห่อนึงโดยโอ้ยง่ายๆก็ลุงก็ลุงก็อุดหนุนซอยกันยังแบ่งให้ลูกให้หลานลุงเอ้ยจังดีสําไรแลคนเฮาสําเาแท้เออสิมือกินผู้เดียวโอ้ังเว้าหลายโดยก็แบ่งให้ลูกให้หลานนี่แหละกินนําาลีเพิ่นกอุดหนุนซอยแล้วก็ยังแบ่งให้ลูกให้หลานกินคือเก่าเออโดยโๆรสชาติโอเคเนาะได้อยู่เนาะจักแซ่บบ่แซ่บลุงสิพี่น้องเพราะว่าลุงอ่า ลุงเมื่อซิมแล้วะลุงกะบอกไม่นางม้อยแน่มันเค็มบบหรือวันใดขาดยังนะเออนี่หายหรือุง่แม่ี่ฮะแม่นูได้นี่แม่นูได้นี่เออได้โหถ่ายถอยเด้ได้ถวยในบอลี่เอาให้แล้วว่านะนะ เออคำไว้เนาะมืัอนี้ไปรับของไปขายเท่าไรนั่นแมงมวยประมาณสองเซนสองเซนเบิดบ่อหยเบิดบ่กับเบิดสลีกับไข่ลูกกับเบิดก้อนเอาเอาอย่างเนี่ยนะไปขายสามอย่างมันนี่ดูหอส้มโดยไข่ลูกและกับสลีโดยแมงมวยกับเมื่อยตอนเดินเศร้านอนเต้นสวยเนี่เบิดเบิดทุกอย่างโดยดหอยส้มนี่ก็ถือว่าเบิดแล้วมืัอนี้เนาะโดยอ่าสมมติว่าหอส้มนี่กะ หอหรือหกพันพี่น้องกันอ่าเศรษฐหอแสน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 เศร้าเนาะดยประมาณอยู่สามแสนปลายกำไรสองแสนกำไรสองแสนสองแสนปลายโดยอ่ะเฮ็ดไปสนับสนุนคนขยันโดยง่ายงก็คือลุงว่าวไหนเอาเอาอ่าคันเ้าเฮ็ดโบรานเท่ากับเอาตัวที่เพิ่นเฮ็ดแล้วมาขายเลาะขายตามหมู่บ้าน แต่มื่อนี้ก็น่าจะได้ลายเติบยูเนาะกับลาเนาะโดยก็พอได้ลูกเมื่พอได้ยุบไดยูโดยเฮ็ดเฮ็ดลายเพราะว่าเฮ็ดลายนี่เป็นยังลูกยังให้ตัวเฮ็ดลายตัวจะได้จอยๆลงตอนนี้น้ำหนักเริ่มขึ้นอยู่ได้ในี่เมิ่งนี่โมยอกเด้อยเมนุ่มหัวได้เจ้าอยดาคอยได้โดยบดดาอ้วนแห้ฉันบ่บ่ยอกซื้อเนี่ยเล้วน่ะบ่ได้ด่าลูกดอกลูกน่าด่าเล้วว่าที่ไฮะ คอยว่านาเนี่ยเลยรุ่งคือว่าลุงว่าแบแล้วอ้วนอ๋อโอ้ยเฮาคนตุ้ยนุ่ยกับธรรมดากับว่าอ้วนกับชไวะเดาเนาะโมเดลวาราเนี่ยนี่คอยว่าคนตุ้ยนุ่ยคนอ้วนไอ้ซื่ออ้วนกับิีวะลาเ่าะฉะนั้นเนาะอ่คันว่าว่าคันได้คอยก็ไดาตัวเองคอยคอยคือกันแล้วคอยกับตุ้ยคือกันรุ่ลุงตะกี้ลุ่งว่าอ้วนแบบนี้ได้อ๋อตะกี้สังงอใท่เนาะลุงมาเสื่องันมาหาทางเสาวละโดยแม่นจอยตะกี้ลุงสิตจอยหุ่นดีโดยหน้าตาการรอหน้าตาการรอสมือก่อคือเก่า เราป้อ,ปองเยี่ยมชมัมงนี้เราตุ้ยพอดบอกโคดีลุงก็ได้โคดีงามเลยใจว่าใจว่าแค่นีเดี๋ยวลุงดียังบาหวานขึ้นไว้มหวานควบดันขึ้นเป็นว่าดีมองเดียวนี่แหละเมื่อกี้ขำมาขำเนี่ยเนี่ยพี่น้อง,งเนี่ยพอดีลุงไปปูนบันดงพุงง่งมื่อกี้เพราะออกม,า,ออกมา,อาช่วยเนี่ยพอออกมาก็เอาอันนี้มาหายบาเตียงมือสาวเนี่ยก็นั่งคุยกับบาเตียงไปบันดงพุ่งมา แล้วก็พาประบุญเข้าไปมาไปท่าอยู่บ้านหนองพือกับเด็กเขามานี่ที่จริงลุงกับพวกนี้ว่าสิบุเข้ามาแล้วคิดพ่อป้ถ้าบุกเข้าไปแม่น้องมวยเอาไว้นี่แล้วสิบุกป้อยคอยตามลังหม่อก็เลยยันตัวป้อยเฮาบ่เป็นยังบ่เป็นยางสัตว์สัตว์อ่ออีลีแอ้บ่เทเอ้าใส่อะไรพี่น้องเบิ่งก่อนหาเบิ่งเงินก่อนให้น้องมวยกะ เลาะไปเรื่อยๆดูเงยไปบุญไปบุญมาลุงเ่มบอบ่ซื้อกะมื่ออื่นมื่ออื่นไม่น้องมวยกะเอาไปขายต่อเอาเหมือนไงมันสมพอเดี๋ยวอันอื่นคนซิดาเนาะลุงไปใส่ถุงหน่อยให้เจ้าเนาะได้ยีดอกได้ยีดอกอันนาได้ยีดอกโดยอ่าโดยยี่ดอกเลยมื่อกี้กับมาซื้อห่อสมนล้วไม่น้องมวยอ่าเจ็ดสิบกว่าพันง่ายๆกะอีกซากว่าพันกับว่าให้อีลาคนไปหุงเยนซะลุงให้ แสนหนึงเอาสำรับสนุนคนขยันพี่น้องให้ลุงกะเอาขบกับแจละลายได้ลุงเลยซื้อแสนนึงนี่เท่ากับซื้อห่อละซ่าวพันพี่น้องกันนะนะเพราะเรือหาหอได้ให้พ่อในได้สน่ะลุงให้มาเซนหนึ่งก็ให้ไล่ไปหาลุงเลยเท่าพันเท่าลุงเลยโดยเพราะว่าอ่าลุงเกิดเจ็บลุงน้องเพลินน้ำทักจีเอาเบิ้ดทะยันลุงเก็บอันห้าคนวะโอ้โหได้ได้ตกลงกันเพลงเลย <โ AS> อ่าเปิว่าเอาจักอันซาห์หอแล้วหั่นมีอให้ลุงเพิ่มอ๋อสิจงไข่ลูกไว้ให้ลุงเพิ่มซีเมนเด็กกระโลูกเฮาเฮาบว์บันใดบว์บันใดแม่นเบอลีเบอลี่ละมังอยู่ไขู่กแต่ว่าลุงบ่ค่อยบ่ค่อยมักปันใลยเด้อไอ้ลุงลุงถามว่าแซ่บบว์แต่แซ่บแต่ว่าลุงบ่ค่อยมักบ่ค่อยมักตรงที่ว่าลุงมักลุงมักสุดชุดนะแม่นไข่เค็มเออแม่นไขาเย่ป็าไข่เย่อะมากไข่เย่อะมากินได้ไข่เย่อะมาพี่น้องไข่ไข่ไข่เค็มก็กินได้แต่ว่าไข่ลูกนี่ก็ กับบูถือว่ามามา,มากินไม่ได้หรอกแต่ว่ากินได้แต่มันลุงกินแล้วลุงโมม,มากกินมันกินมันค่อนข้างสีงแห้งกินค่อนข้างสีแห้งไข่ดูอ่าขันไข่เค็มไข่นี่มันบมนความมีกินบานไดโอ้จนเซน่นะโมหนีิปรนะเฮ็ดตู้ไพ่ไพ่น่ะนะตู้ไพ่ลุงหวังของลุงหวังลุงหวังคนไหนคนที้คนเจ้าหน่อยครับอันปลาโมแล้วเลี้ยงแบะเลี้ยงไหวนห่โอ้โดยโดยโดย เออเจ้าเจ้าอ่ะโอเคชนน่ะลุงไปได้ไหมโดยขอบคุณขับใจและลุงเด้อโดยเจ้านี่ก็ดีใจหลายลุงมาอุดหนุนกับเบลลี่กับทัพจริงานหลายคนที่มาอุดหนุนม่น่ามวยมานี่แหลืมีเกล็ดบ่ง่ายก็ยังให้มานเพิ่นน้ำเนยยังให้แบบว่าเฮ็ดเลยมันขายเบิดเลยมันจะได้ไม่มานคนเดินไม่มานขั้นเฮ็ดแล้วเื่อแรกบางคนเฮ็ดแล้วไปแจกพี่แจกน้องชิมเบิดขาดทุนรอบต่อไปก็เริ่มแล้วบที่นี่นะ เพราะยังเขาเขาต้องเห็ดยังไงมันมันได้กำไรก่อนรอบต่อไปแล้วมันจังจังจังเจ๊กจังเจ๊กกระแจกมันนี่นะเพราะอยังไงพี่เฮาน้องเจ๊ซิมเขากระจังว่ากันอีกทีนึงแต่รอบแรกนี่เพิ่นให้เห็ดยังกระตามให้คอยมีกำไรก่อนอ่ามาเชื่อกับเป็นยังพี่น้องจะมาซอยซอยซื้อซอยยังนะคือเพิ่นอยังไงมันเป็นกำไรเทปในเรื่องไปเติมโดยไปใส่กระทางในเด้อโดยออาโอเคเมือป้าเลี๋ยวมาผัดเลยโดยขนมแบ่งกันกินเนอเนื้อขนมเนอ นะแบ่งกับแบ่งโบแบ่งกับเล่งเต็มทีเจ้าเนอแบ่งเนอแบ่งเนออ่ะมาเอามาหัวชมกันนะโดยขับใจได้ลงเด้อดยโดยโดยเอาเอามาเดินมาให้ลูกนี่ลืมเลยโอเคโอเคอ่ะโดยใหม่ขั้นสั้นใหม่ปะบอหงมาบุญใหม่ั้นสั้นยืมเพื่อนอันนี้ก็ได้โอ้ยังไมาบอกไปนั่นเงินบ่ได้มีเลยพี่น้องเฮ้ยบอกมาได้ได้ช่วงนี้นะช็อตช็อตเปนใหม่โดย อันไกเออเอาเอาเอามาเนี่ยใดนนด้วยเออุทางบุญสารวัตรเพื่อนเขาไปหาทางอันนี้ก่อนพี่น้องเลยอาน้องพี่น้องสำหรับน้ลุงกะกับขอบุญขอบคุณขอบพระคุณใจพี่น้องมัดสุขูสุขคนที่เขามาเป็นกำลังใจเขามาบุกมาชมด้วยที่บกขับโฆษนาลุงเธอไปทีมงานน้งพี่น้อง ผมก็ุูขอคบใจได้หลายพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งไม่ตดสทุกคนพี่น้องเลยโดยไปแล้วพี่น้องบายบายสบายดี